นี่นะครับจะเป็นเลนส์ใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าจะใสมากนะครับเลนส์ตัวนี้ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็เปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับใสมากนะครับเลนส์ตัวนี้แล้วก็เป็นเลนส์ที่ตรงรุ่นนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Xenonmania นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถ BMW X3 คันนี้นะครับมาเปลี่ยนเลนส์กับทางร้านนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเลนส์เดิมลูกค้าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับจะเป็นเลนส์เดิมของลูกค้านะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าจะขุ่นๆเหลืองๆมากเลยนะครับอันนี้ลูกค้าตากแดดไว้นานนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับฝั่งเช่นกันนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับลูกค้าตากแดดไว้นะครับมันก็เลยออกเหลืองๆก็ฟิล์มแตกนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเลนส์ให้ลูกค้าเสร็จจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเลนส์ให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับจะเป็นเลนส์ใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าจะใสมากนะครับเลนส์ตัวนี้ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็เปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับใสมากครับเลนส์ตัวนี้แล้วก็เป็นเลนส์ที่ตรงรุ่นนะครับตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไป test น้ำนะครับว่าน้ำเข้าไหมนะครับนี่นะครับเราจะ test น้ำก่อนส่งรถให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าน้ำเข้าไหมนะครับนี่ครับเห็นได้ชัดนะครับว่าน้ำไม่เข้านะครับถ้าน้ำเข้านะครับมันจะมีไอน้ำขึ้นนะครับอันนี้ไม่มีไอน้ำขึ้นนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับไม่มีไอน้ำขึ้นนะครับเรา test เรียบร้อยนะครับไม่มีไอน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับก็รับประกันน้ำเข้าคมตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเปลี่ยนเลนส์นะครับร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อกันทาง Xenonmania เราได้เลยนะครับ